ยินดีต้อนรับสู่หลอนเล่าเรื่อง สถานที่แห่งนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความลึกลับเรื่องเล่าสยองขวัญ และตำนานที่ยังไม่มีใครกล้าพิสูจน์ จงเตรียมใจให้พร้อมเพราะทุกเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังอาจทำให้คุณขนลุก และไม่กล้าปิดไฟนอนในคืนนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาติดตามความสยองไปพร้อมกันเลยครับ
ในช่วงสมัยรัชกาลที่ แปด มีเหตุการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นในเรือนจำบางขวาง ซึ่งเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลับและความเงียบงัน ที่นี่เคยเป็นที่คุมขังเหล่านักโทษที่ได้รับโทษหนักรวมทั้งคดีที่สร้างความหวาดกลัวให้แก่ผู้คนในยุคนั้นหนึ่งในคดีที่เป็นตำนานและถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงนั้นคือคดีของนายอ้วนนายดำและนายไข่ สามชายหนุ่มที่ถูกกล่าวหาว่าร่วมกันทำร้ายผู้อื่น โดยเจตนากระทำการร่วมกันจนถึงขั้นฆ่าคนตาย ทั้งสามคนมีท่าทีกับคำให้การที่น่าสงสัยเมื่อถูกสอบสวน พวกเขาทั้งสามอ้างว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมครั้งนี้และไม่เคยทำอะไรผิด แต่ตำรวจและศาลกลับไม่เชื่อคำกล่าวอ้างของพวกเขาและพยานหลักฐานต่างๆที่รวบรวมได้ทำให้คดีนี้กลายเป็นเรื่องที่ไม่มีที่มาที่ไปศาลตัดสินให้ทั้งสามได้รับโทษประหารชีวิต แม้กระทั่งบรรดาผู้คนในหมู่บ้านที่รู้จักพวกเขากลับเห็นพ้องต้องกันว่าพวกเขาคงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องจริงงอจริง เหตุการณ์เริ่มทวีความหลอนเมื่อทั้งสามถูกคุมขังในเรือนจำบางขวาง ซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณที่ไม่สงบช่วงกลางคืนในเรือนจำบางขวางมักมีเสียงกรีดร้องดังออกมาจากในห้องขังเสียงฝีเท้าที่เดินไปเดินมาจนทำให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังต้องหันมามองด้วยความสงสัยแต่เมื่อไปตรวจสอบกลับไม่พบอะไรนอกจากนี้ยังมีผู้คุมบางคนที่บอกว่าเห็นเงาดำๆเคลื่อนไหวอยู่ในห้องขังที่ไม่มีผู้ต้องขัง ในคืนหนึ่งหลังจากที่พวกเขาถูกตัดสินประหารชีวิตนายอ้วนนายดำ และนายไข่ ได้รับการพาไปยังห้องที่มีการเตรียมการประหารชีวิตแต่บรรยากาศในคืนนั้นกลับแปลกประหลาดไปทุกคนที่อยู่ในเรือนจำกลับรู้สึกถึงความอึดอัดและความกลัวที่ไม่อาจอธิบายได้นี่คือจุดเริ่มต้นของความหลอนที่ตามมา ในขณะที่นายอ้วนนายดำและนายไข่กำลังยืนอยู่ในท่ามกลางความมืดมิด และความหวาดกลัวความรู้สึกบางอย่างที่ยากจะอธิบายก็เริ่มเกิดขึ้นกับพวกเขาทุกคนเสียงบางอย่างดังออกมาจากมุมมืดของห้องท่ามกลางเสียงพัดลมที่หมุนและเสียงฝีเท้าของผู้คุมที่เดินไปมาเสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนเสียงของใครบางคนที่รอคอยพวกเขาอยู่พวกเขาจะไม่ได้ตายง่ายๆเสียงนั้นเอ่ยออกมาอย่างชัดเจนและน่ากลัว นายอ้วนค่อยๆมองไปรอบๆตัวเขาเขารู้สึกเหมือนมีเงาดำๆลอยผ่านไปมาในมุมต่างๆของห้องประหารราวกับมีบางสิ่งที่คอยเฝ้ามองอยู่เสมอเขาพยายามข่มตาหลับและคิดถึงชีวิตที่ผ่านมาก่อนที่ความทรงจำ จะเริ่มกลับเข้ามาในสมองของเขาโดยเฉพาะคืนที่เขาและเพื่อนๆทำสิ่งที่ไม่ควรทำและไม่มีโอกาสได้ย้อนกลับไปแก้ไขความผิดพลาดนั้น ส่วนทางนายดำเขากลับรู้สึกถึงแรงกดดันบางอย่างที่อยู่ในอากาศราวกับว่ามีวิญญาณของใครบางคนที่ไม่ได้รับการปลดปล่อยจากโลกนี้และตอนนี้กำลังวงเวียนอยู่รอบๆพวกเขาเขาเคยได้ยินเรื่องราวลี้ลับจากผู้คุมคนเก่าที่เคยพูดถึงวิญญาณของนักโทษที่ถูกประหารในอดีตซึ่งไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้แต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกว่าเขากำลังจะเป็นหนึ่งในนั้น นายไข่ผู้ที่เป็นคนสุดท้ายในสามคนยืนอยู่เงียบๆเขารู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ดังก้องในหูไม่ใช่เสียงของผู้คุมหรือเสียงฝีเท้าแต่มันคือเสียงกระซิบจากวิญญาณของคนที่พวกเขาทำให้ต้องตายไปสิ่งเหล่านี้ทำให้เขาสัมผัสได้ถึงความกลัวที่แผ่ซ่านและกดดันอยู่ในอากาศทั้งสามคนไม่สามารถหลบหนีจากมันได้ และในช่วงเวลานั้นเองบรรยากาศในห้องประหารกลับเปลี่ยนไปเสียงที่เคยเงียบสนิท เริ่มดังก้องขึ้นเสียงการกระซิบและเสียงครวญครางที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดของวิญญาณที่ไม่สามารถไปไหนได้เริ่มดังขึ้นมาอย่างชัดเจนรอบตัวทั้งสามเริ่มเต็มไปด้วยเงาทึมๆที่ลอยวงเวียนเหมือนกับวิญญาณของนักโทษที่เคยถูกประหารชีวิตมาก่อนกำลังกลับมาหลอกหลอน มันไม่จบแค่ตรงนี้เสียงที่ดังขึ้นอย่างกระหึ่มเหมือนมาจากที่ใดที่หนึ่งกล่าวประโยคนี้ออกมา เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของใครที่ยืนอยู่ในห้องประหารแต่มันมาจากที่ลึกภายในตึกเรือนจำบางขวาง ทั้งสามตกตะลึงเมื่อความจริงปรากฏให้เห็นวิญญาณของนักโทษเก่าที่ถูกประหารชีวิตหลายสิบปีมาแล้วกลับมาเพื่อเอาคืนและมันไม่ยอมปล่อยให้พวกเขาเป็นอิสระแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ทำความผิดแต่ในตอนนี้พวกเขากำลังจะเป็นส่วนหนึ่งของความเครียดแค้นที่ไม่สิ้นสุด ทั้งสามจึงรู้ว่าพวกเขาคงจะต้องเผชิญกับการประหาร ในวิธีที่ไม่ธรรมดาความตายของพวกเขาจะไม่ได้เป็นแค่การสิ้นชีวิตธรรมดาแต่มันจะเป็นการเริ่มต้นของตำนานหลอนที่ไม่มีวันจบสิ้นในเรือนจำบางขวาง ขอให้พวกเรามีโอกาสได้ปลูกต้นโพสามต้นที่หน้าประตูเรือนจำนี้ นายอ้วนเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ค่อยๆแตกพร่า หากพวกเราทำผิดจริงต้นโพทั้งสามต้นนี้จะไม่สามารถเติบโตขึ้นได้จะเหี่ยวแห้งและตายไปพร้อมกับเรา แต่หากพวกเราไม่ได้ทำความผิดจริง หากเราเป็นเพียงเหยื่อของการกล่าวหาต้นโพทั้งสามต้นนี้จะเจริญเติบโตงอกงามกลายเป็นต้นโพที่แข็งแกร่ง สวยงาม และให้ร่มเงาแก่ผู้ที่มาหลบพักพิง ผู้คุมและเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องประหารต่างมองกันอย่างสงสัยแต่เห็นความมั่นคงในคำขอของทั้งสามพวกเขาเห็นความจริงจังในแววตาของชายทั้งสาม และในที่สุดก็ยอมรับคำขอของพวกเขาการปลูกต้นโพสามต้นจึงกลายเป็นพิธีกรรมประหลาดที่เกิดขึ้นในคืนก่อนการประหารชีวิต คืนหนึ่งที่ทั้งสามถูกพาตัวไปยังสถานที่ประหารหลังจากที่สิ้นสุดการประหารแล้ว ทั้งสามได้ถูกนำไปที่หน้าประตูเรือนจำบางขางขวางที่ซึ่งมีการขุดหลุมและปลูกต้นโพสามต้นตามที่พวกเขาขอต้นโพเหล่านี้ถูกปลูกด้วยความหวังว่าจะเป็นพยานของความจริงในวันข้างหน้า ในช่วงหลายปีต่อมาต้นโพสามต้นที่ปลูกขึ้นหน้าประตูเรือนจำกลับเริ่มมีการเจริญเติบโตอย่างไม่ธรรมดาแม้ว่าผู้คุมและชาวบ้านจะไม่คาดคิดมาก่อนแต่ต้นโพทั้งสามกลับงอกงามขึ้นอย่างรวดเร็วทุกคนที่เดินผ่านไปมาแทบจะตกใจเมื่อเห็นต้นโพที่สูงใหญ่และเขียวขจีทุกครั้งที่มีฝนตกต้นโพทั้งสามจะค่อยๆแตกใบใหม่สัญลักษณ์แห่งการมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวัง แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนบางกลุ่มที่เริ่มพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตความลึกลับของการประหารชีวิตที่ดูเหมือน จะมีอะไรบางอย่างผิดปกติในทุกคืนที่มีเสียงลมพัดผ่านต้นโพพวกเขามักจะได้ยินเสียงกระซิบจากต้นไม้เหล่านั้นเสียงเหมือนการร้องเรียกจากวิญญาณของนายอ้วนนายดำและนายไข่ บางคนบอกว่าในช่วงกลางคืนถ้าผู้ใดเดินผ่านไปแถวต้นโพสามต้นจะรู้สึกเย็นยะเยือกและบางครั้งก็มักจะได้ยินเสียงฝีเท้าคล้ายๆกับเสียงที่เคยได้ยินในคืนประหารเสียงนั้นแผ่วเบาแต่ก็ชัดเจนพอที่จะทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความกลัวได้ และในเวลาต่อมาหลายคนที่เคยได้ยินเรื่องราวของคดีในอดีตต่างกล่าวกันว่าต้นโพสามต้นนี้ไม่ใช่เพียงแค่ต้นไม้ธรรมดาแต่มันเป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรม ที่ไม่เคยได้รับการยอมรับเต็มที่พวกเขาเชื่อว่าหากใครได้สัมผัสต้นโพเหล่านี้ ในเวลาที่เหมาะสมจะรู้สึกถึงการสัมผัสกับความจริงที่แท้จริงอาจจะเป็นคำตอบที่ยังไม่มีใครค้นพบ หรือเป็นการพิสูจน์ว่าแม้ความตายจะมาถึงแต่ความบริสุทธิ์ของพวกเขายังคงหลงเหลืออยู่ในโลกนี้ ต้นโพทั้งสามจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อความจริงที่จะไม่ถูกลืมเลือนแม้ว่าตัวผู้ที่เกี่ยวข้องจะจากไปแล้วก็ตาม หลังจากที่การประหารชีวิตของนายอ้วนนายดำ และนายไข่สิ้นสุดลงและต้นโพสามต้นถูกปลูกตามคำขอของพวกเขาผู้คุมและเจ้าหน้าที่ในเรือนจำบางขวางกลับไม่เชื่อในความหมายของต้นโพทั้งสามพวกเขายังคงเห็นว่าเป็นแค่การกระทำที่ไร้เหตุผลของนักโทษที่ใกล้จะตายและไม่เห็นว่าต้นไม้เหล่านั้นจะสามารถเป็นสัญลักษณ์อะไรที่สำคัญได้ ดังนั้น ผู้คุมจึงไม่ได้ใส่ใจหรือดูแลต้นโพตามที่พวกเขาขอ แต่ในคืนแรกหลังจากที่ต้นโพถูกปลูกขึ้นทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลงเมื่อค่ำคืน เริ่มลึกลงผู้คุมและนักโทษในเรือนจำเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆที่ดังขึ้นมาจากมุมมืดเสียงฝีเท้าที่ดังก้องไปทั่วทั้งเรือนจำไม่ใช่เสียงของใครแต่เหมือนกับเสียงของใครบางคนที่กำลังเดินไปมาในห้องขังเสียงหัวเราะเบาๆที่ดังมาจากมุมมืด และบางครั้งพวกเขาก็เห็นเงาของชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่หน้าห้องขังมองมาที่พวกเขาด้วยสายตาเย็นชาดวงตาของเขากว้างใหญ่และยิ้มกว้างจนถึงหูความยิ้มที่ชวนให้ขนลุกจนทำให้ผู้คุมและนักโทษหลายคนรู้สึกถึงความกลัวอย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ในคืนที่สองและสามเสียงเหล่านี้กลับกลายเป็นเรื่องที่หลอกหลอนนักโทษทุกคนในช่วงกลางคืนหลายคนเริ่มเห็นวิญญาณของนายอ้วนนายดำ และนายไข่ ยืนอยู่หน้าห้องขังหรือใกล้ๆต้นโพทั้งสามตลอดทั้งคืนไม่ว่าจะเดินไปไหนก็ไม่สามารถหลีกหนีเสียง และการปรากฏตัวของพวกเขาได้นักโทษบางคนถึงขั้นป่วยหนักด้วยไข้หวัดทั้งที่ไม่มีอาการอะไรมาก่อนหน้าผากร้อนเหมือนไฟ และมีอาการหวาดกลัวจนไม่สามารถหลับได้ ความกลัวเริ่มแพร่กระจายไปในเรือนจำทุกคนเริ่มพูดถึงเรื่องราวแปลกประหลาดนี้จนในที่สุดก็มีการร้องขอจากกลุ่มนักโทษและผู้คุมบางคนที่หวาดกลัวถึงชีวิตขอให้มีการปลูกต้นโพทั้งสามตามคำขอของนายอ้วนนายดำและนายไข่เพื่อแก้เคล็ดและขจัดคำสาปที่ดูเหมือนจะเริ่มทำให้ชีวิตในเรือนจำสับสน ในที่สุดผู้คุมที่ไม่เชื่อในเรื่องนี้มาก่อนก็ต้องยอมรับเสียงเรียกร้อง และพาพวกเขาไปปลูกต้นโพสามต้นที่หน้าประตูเรือนจำตามคำขอของนักโทษทั้งสามอย่างไม่เต็มใจนักเขาขุดหลุมรอบต้นโพและทำพิธีปลูกให้ต้นโพทั้งสามได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม แม้ในใจของเขาจะยังคงรู้สึกถึงความไม่เชื่อก็ตาม หลังจากนั้นเหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในเรือนจำ ก็เริ่มหายไปอย่างช้าๆไม่มีการเห็นวิญญาณของนายอ้วนนายดำหรือนายไข่อีกต่อไป เสียงหัวเราะที่น่ากลัวไม่ดังขึ้นในกลางดึกและวิญญาณที่เคยปรากฏตัวก็ไม่ได้มาหลอกหลอนใครอีกทุกอย่างดูเหมือน จะกลับสู่สภาพปกตินักโทษและผู้คุมเริ่มรู้สึกโล่งอกและมั่นใจว่าได้แก้เคล็ดไปแล้ว เวลาผ่านไปหลายปีต้นโพทั้งสามที่ได้รับการปลูกขึ้นมาเริ่มเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วและแข็งแกร่งต้นไม้ทั้งสามสูงขึ้นจนเกือบจะทัดเทียมกับตึกเรือนจำสาขาใบเขียวขจีและร่มเงาที่ทอดยาวเป็นที่พักพิงงอให้แก่ผู้คนที่เดินผ่านไปมาหลายปีผ่านไปต้นโพทั้งสามกลายเป็นต้นไม้ที่สวยงามและแข็งแรงมันกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรมที่ยังคงหลงเหลืออยู่ แม้ว่าความจริงบางอย่างอาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากสังคมในขณะนั้น จนกระทั่งวันหนึ่งผู้คุมคนหนึ่งที่เคยอยู่ในเหตุการณ์นั้นมานานแล้ว ก็เริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งในใจเมื่อมองไปที่ต้นโพทั้งสามเขาเริ่มนึกถึงคำพูดของนายอ้วนนายดำ และนายไข่ที่เคยกล่าวไว้เมื่อหลายปีก่อนว่าถ้าพวกเขาทำผิดจริงต้นโพทั้งสามจะไม่สามารถเติบโตได้แต่ในตอนนี้ต้นโพทั้งสามกลับเติบโตอย่างแข็งแรงและสวยงาม เขานึกขึ้นได้ว่าสิ่งที่นักโทษทั้งสามกล่าวไว้นั้น อาจจะเป็นความจริงเพราะการที่ต้นโพทั้งสามเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์แบบก็เหมือนกับการที่พวกเขากำลังพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองแม้ว่าจะไม่มีใครพูดออกมาแต่มันเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่ไม่อาจจะปฏิเสธได้ ผู้คุมคนนั้นรู้สึกได้ถึงบางสิ่งในใจเขากลับไปยังต้นโพสามต้นและหยิบกระดาษที่มีข้อความสั้นๆที่เขาเคยเขียนเอาไว้ในวันหนึ่งหลายปีที่แล้วแล้วแอบส่งสารถึงทั้งสามคนด้วยความเคารพ ขอโทษสำหรับความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้น ขอให้พวกท่านไปสู่สุคติในโลกหน้าต้นโพของท่านจะยังคงอยู่ที่นี่เพื่อเป็นพยานของความจริงตลอดไป หลังจากนั้นทุกคนในเรือนจำบางขวางก็รู้ว่าแม้เหตุการณ์ในอดีต จะผ่านไปแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่เคยหายไปจากความทรงจำของทุกคนและต้นโพทั้งสามยังคงเติบโตอย่างงดงาม เพื่อเป็นพยานแห่งความจริงที่ถูกซ่อนไว้ในความมืดมิด ในช่วงเวลาที่ผ่านมาต้นโพทั้งสามได้เติบโตขึ้นเป็นต้นไม้ใหญ่สูงสู่ท้องฟ้าสาขาของมันกางออกไปกว้างจนทำให้พื้นที่รอบๆต้นไม้เต็มไปด้วยร่มเงาเย็นสบายในแต่ละวันผู้คนจำนวนมากจะมาเยี่ยมชมต้นโพทั้งสามเหล่านั้นบางคนมานั่งพักใต้ร่มเงาบางคนมาพูดคุยหรือพักผ่อนจากความเหนื่อยล้าหลังจากวันทำงานในช่วงกลางวัน ต้นโพทั้งสามกลายเป็นที่หลบพักพิงของผู้คนทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะในช่วงบ่ายที่แดดร้อนแรงผู้คนจะมานั่งพักใต้ร่มเงาเย็นสบายของมันบางครั้งจะเห็นเด็กๆวิ่งเล่นรอบๆต้นโพขณะที่ผู้ใหญ่บางคนก็ยังคงมาเคารพ และนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ด้วยความเงียบสงบ ถึงแม้ในสมัยนี้จะมีเทคโนโลยีที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วแต่มนต์ขลังของต้นโพทั้งสามก็ยังคงไม่หายไปจากใจของผู้คน โดยเฉพาะชาวบ้านที่ยังคงเชื่อมโยงกับตำนานและความศักดิ์สิทธิ์ของมัน เมื่อมองไปที่ต้นโพที่ตั้งสูงตระหง่านใบไม้เขียวขจีและกิ่งก้านที่แข็งแรงทำให้หลายคนเชื่อว่านี่ไม่ใช่แค่ต้นไม้ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรมและความบริสุทธิ์ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในโลกนี้ ในตอนเย็นบางวันก่อนที่แสงแดดจะลับขอบฟ้าคนที่มานั่งพักใต้ ต้นโพมักจะพูดถึงตำนานของมันและเหตุการณ์ในอดีตบางคนกล่าวว่าในบางช่วงเวลาที่เฉพาะเจาะจงเช่นเวลาค่ำคืน ที่อากาศสงบเมื่อเดินไปใกล้ๆต้นโพอาจจะรู้สึกถึงลมหายใจบางอย่างหรือแม้กระทั่งได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาลักษณะเหมือนเสียงของใครบางคนกำลังเล่าเรื่องราวจากอดีต เรื่องของสามนักโทษผู้บริสุทธิ์ที่เคยถูกประหารและทิ้งร่องรอยแห่งความยุติธรรมไว้ในโลกนี้ แม้จะเป็นเพียงเรื่องเล่าตำนานแต่ความเชื่อที่เชื่อมโยงกับต้นโพสามต้นกลับทำให้มันมีอำนาจทางจิตใจอย่างยิ่งใหญ่หลายคนที่มาเยือนต้นโพในช่วงเวลากลางวันจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่แปลกประหลาดบางคนบอกว่าเมื่อเดินไปใต้ร่มเงาของมันจะรู้สึกถึงความสงบ และความเย็นสบายที่แทบจะหายใจไม่ออกเหมือนกับมีพลังบางอย่างที่ส่งผ่านจากต้นไม้สู่ร่างกาย ผู้ที่เคยมาเยี่ยมชมต้นโพจะรู้สึกได้ถึงความไม่ธรรมดาของสถานที่แห่งนี้บางคนถึงกับมีความรู้สึกว่าความเงียบสงบที่เกิดขึ้นใต้ต้นโพนั้นเป็นเหมือนการบำบัดใจและจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้งบางครั้งหลังจากที่คนมาเยี่ยมเยือนต้นโพและได้พักผ่อนใต้ร่มเงาหลายคนก็อธิบายว่าเหมือนกับได้รับการเยียวยาและความสบายใจจากการมาที่นี่ บางคนบอกว่าเวลาที่มาเยี่ยมต้นโพในตอนเย็นหลังจากที่ได้ยินเรื่องราวของต้นไม้สามต้นและการกระทำของนักโทษทั้งสามพวกเขามักจะรู้สึกถึงความยุติธรรมในตัวต้นไม้เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้ความยุติธรรมในบางครั้งอาจจะมาช้า แต่มันก็ยังคงเป็นสิ่งที่จริงแท้ ต้นโพทั้งสามยังคงอยู่ที่นั่นรอให้ผู้คนมาเยี่ยมชมตลอดหลายปีที่ผ่านมาและที่สำคัญกว่านั้น ต้นโพสามต้นยังคงเป็นสัญลักษณ์ที่มีชีวิตของความจริงความยุติธรรม และการต่อสู้ที่ไม่ยอมแพ้แม้ว่าจะไม่มีใครเห็นนายอ้วนนายดำหรือนายไข่แล้วแต่ทุกครั้งที่คนมามองต้นโพทั้งสามพวกเขาจะสัมผัสได้ถึงการหล่อหลอมของความยุติธรรมที่ยังคงดำรงอยู่ในโลกนี้ จนกระทั่งในวันหนึ่งเมื่อการเปลี่ยนแปลงในสังคมได้เกิดขึ้นผู้คนมากมายที่ผ่านไปมาภายในพื้นที่เรือนจำบางขวางต่างพูดถึงต้นโพสามต้นด้วยความเคารพไม่ใช่แค่เพียงต้นไม้แต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจที่อยู่ในใจของคนรุ่นหลังหลายคนมักจะพามานั่งพักใต้ต้นโพและเล่าเรื่องราวตำนานที่เกิดขึ้นในอดีตให้เด็กๆฟัง สำหรับผู้คุมที่เคยปฏิเสธคำขอของนายอ้วนนายดำ และนายไข่เขาเองก็เริ่มจะรู้สึกถึงบางสิ่งในใจเมื่อมองไปที่ต้นโพสามต้นที่สูงใหญ่และแข็งแกร่งเขาไม่สามารถปฏิเสธได้อีกต่อไปว่าสิ่งที่นักโทษทั้งสามเคยกล่าวไว้นั้นไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดาแต่มันคือคำจริงที่ยืนยาวเหนือกาลเวลาต้นโพสามต้นจึงกลายเป็นเครื่องเตือนใจให้กับทุกคนว่าแม้แต่ในที่สุด ความยุติธรรมก็จะได้รับการยอมรับและมันจะอยู่ในโลกนี้ตราบเท่าที่ต้นไม้เหล่านี้ยังคงเติบโตและแข็งแกร่ง ต้นโพทั้งสามจึงไม่เพียงแต่เป็นที่พักพิงของผู้คนในช่วงกลางวันเท่านั้นแต่ยังกลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนมาแสวงหาความสงบความยุติธรรมและความบริสุทธิ์ที่เคยหลุดพ้นจากการถูกกล่าวหาผิด หรือแม้กระทั่งหลุดพ้นจากการถูกลืมเลือนในความมืดมิดของประวัติศาสตร์ เวลาผ่านไปหลายสิบปีต้นโพทั้งสามที่อยู่หน้าประตูเรือนจำบางขวางได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนาน ที่ไม่มีวันลืมหลายคนที่เดินออกผ่านไปมาในวันนี้จะเห็นต้นไม้ที่สูงใหญ่และแข็งแกร่งใบไม้สีเขียวชอุ่มเต็มต้นกิ่งก้านที่ทิ้งร่มเงาเย็นสบายในช่วงกลางวันเหมือนกับการต้อนรับผู้คนให้มาหลบพักพิงจากความร้อนแรงของแดด หรือความวุ่นวายจากโลกภายนอก ต้นโพทั้งสามไม่เพียงแต่เป็นต้นไม้ธรรมดาแต่มันได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่สามารถลบเลือนจากใจของผู้คนได้ ตำนานของนายอ้วนนายดำและนายไข่ยังคงถูกเล่าขานอยู่ในหมู่ชาวบ้านและนักโทษที่เคยอยู่ในเรือนจำบางขวางแม้ว่าจะผ่านไปหลายปีแต่คนที่เคยได้ยินเรื่องราวเหล่านี้ยังคงระลึกถึงมันอยู่เสมอบางคนถึงกับพาครอบครัวและลูกหลานมานั่งใต้ต้นโพเพื่อเล่าเรื่องราวในอดีตและทำให้เด็กๆได้รู้จักกับความหมายที่แท้จริงของการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมและความบริสุทธิ์ แม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยได้เห็นหน้าตาของสามนักโทษผู้บริสุทธิ์แต่พวกเขาก็ได้เรียนรู้ว่าความยุติธรรมแม้จะมาช้า แต่สุดท้ายมันก็จะได้รับการยอมรับ สำหรับผู้คุมที่เคยปฏิเสธคำขอของนายอ้วนนายดำ และนายไข่ การเดินผ่านต้นโพทั้งสามในตอนนี้ทำให้เขารู้สึกถึงความผิดพลาดที่เคยทำไปในอดีตทุกครั้งที่เขามองไปที่ต้นไม้เหล่านั้นเขาจะรู้สึกถึงการพยากรณ์และความจริงที่เคยถูกฝังไว้ในใจของนักโทษทั้งสามแม้ว่าในตอนนั้นเขาจะไม่เชื่อแต่ในตอนนี้ต้นโพทั้งสามได้พิสูจน์แล้วว่ามันไม่ได้เป็นเพียงต้นไม้ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้ของผู้ที่ไม่เคยยอมแพ้แม้ในที่สุด จะต้องพบกับความตายแต่ความบริสุทธิ์ของพวกเขาก็ยังคงมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ผ่านต้นโพทั้งสาม แต่ถึงแม้เวลาและการเปลี่ยนแปลงจะทำให้ความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้น จางหายไปบ้างแต่การที่ต้นโพยังคงยืนต้นอยู่ทุกวันนี้ก็เหมือนเป็นการพิสูจน์ถึงความยั่งยืนของความจริงความยุติธรรม และความบริสุทธิ์ที่ยังคงอยู่ในโลกนี้บางครั้งเมื่อผู้คนยืนอยู่ใต้ร่มเงาของต้นโพพวกเขาจะรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ยากจะอธิบายได้ มันเหมือนกับมีพลังบางอย่างที่ทำให้จิตใจของคนสงบลงได้ทั้งความสงบ และความอ่อนโยนที่ท่ามกลางโลกที่วุ่นวายเช่นนี้ เมื่อเวลาผ่านไปอีกหลายปีเรือนจำบางขวางก็ถูกย้าย หรือปรับเปลี่ยน ให้เป็นสถานที่อื่น แต่ต้นโพทั้งสามยังคงอยู่ที่เดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทุกคนที่มาเยี่ยมชมต้นโพสามต้นต่างก็ได้สัมผัสกับความมหัศจรรย์ของมันและความลึกลับที่มันซ่อนอยู่ขณะที่บางคนที่มาเยี่ยมเยียนจะรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่อยู่เหนือกาลเวลาอยู่ที่นี่ มันคือการเชื่อมโยงระหว่างอดีตกับปัจจุบันความเชื่อและความจริงที่ยังคงอยู่ในโลกนี้ จนกระทั่งวันหนึ่งมีผู้มาเยี่ยมชมที่เคยเป็นนักโทษเก่า ในเรือนจำบางขวางเขามองต้นโพสามต้นด้วยความเคารพและพูดกับเพื่อนๆว่า พวกเราคงไม่เคยลืมเรื่องนี้ได้หรอก พวกเขาคือสัญลักษณ์ของความยุติธรรมที่แม้จะมาช้า แต่ยังคงอยู่ที่นี่ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับสิ่งที่ต้นโพทั้งสามนั้นหมายถึง ในที่สุดต้นโพทั้งสามก็กลายเป็นที่พึ่งพิงจิตใจให้กับคนในชุมชน ไม่ใช่แค่ที่หลบพักพิงจากแดดและความร้อนแต่เป็นที่ที่ทำให้ผู้คนสามารถนั่งเงียบๆและคิดทบทวนถึงชีวิตการต่อสู้ และความจริงต้นโพทั้งสามเป็นที่พักใจให้แก่ผู้คนที่มาเยี่ยมเยือน เพื่อให้พวกเขาสามารถสัมผัสกับความสงบ และพิจารณาถึงความสำคัญของความยุติธรรมในชีวิตของตนเอง มันไม่ใช่แค่ต้นไม้ที่เติบโตขึ้นจากดินแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งการยืนหยัดต่อสู้แม้ว่าจะเจอกับความยากลำบากหรือการกดขี่แต่มันก็ไม่เคยยอมแพ้เช่นเดียวกับนายอ้วนนายดำ และนายไข่ที่แม้ว่าจะถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิดและต้องพบกับการลงโทษหนักหนาสาหัสแต่พวกเขาก็ได้ยืนหยัดเพื่อความบริสุทธิ์ของตัวเองและความเชื่อมั่นในความยุติธรรม ต้นโพทั้งสามยังคงเติบโตอย่างแข็งแรงและสวยงามมันเป็นตัวแทนของการต่อสู้เพื่อความจริงแม้ จะไม่สามารถย้อนเวลาไปแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตได้แต่มันทำให้ผู้คนทุกคนที่ผ่านไปมารู้สึกถึงความสำคัญของการยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องแม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดความยุติธรรมก็จะได้รับการยอมรับและการหลอกลวงก็จะไม่สามารถดำรงอยู่ตลอดไป ในที่สุดต้นโพทั้งสามก็ได้กลายเป็นตำนานที่ไม่เพียงแต่คนในเรือนจำบางขวางหรือชาวบ้านใกล้เคียงจำได้แต่ยังเป็นเรื่องราวที่ถูกเล่าขานไปทั่วทุกมุมโลกคนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ถึงความหมายของความยุติธรรมความบริสุทธิ์และการไม่ยอมแพ้ต่อการถูกกล่าวหาว่าผิด และพวกเขาก็ยังคงมาเยี่ยมชมต้นโพเหล่านั้นทุกครั้งที่ต้องการคำแนะนำ หรือแรงบันดาลใจในการต่อสู้ในชีวิตต่อของตัวเอง และต้นโพสามต้นก็ยังคงยืนต้นอยู่ที่นั่นอย่างสง่างามทุกคนที่มาที่นี่ได้สัมผัสถึงพลัง ที่ไม่มีวันจางหายไปตำนานของสามนักโทษผู้บริสุทธิ์และความยุติธรรมที่ถูกยืนหยัดไว้อย่างไม่ลืมเลือนก็จะยังคงอยู่ในจิตใจของทุกคนตลอดไป และเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นตำนานสืบไป
และนี่คือเรื่องราวสยองขวัญจากหลอนเล่าเรื่องหวังว่าทุกคนจะหลับฝันดีถ้ากล้าปิดไฟนะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกความสยองขวัญที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟัง แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปขอให้คืนนี้ปลอดภัยจากความมืดมิดนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ